ผู้ป่วย โรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง คือคุณยายสินแก่นกระโทก อยู่บ้านคลองกลาง ตำบลพระพาอำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา เดี๋ยวเราจะไปสอบถามคุณยายสักนิดนะครับว่า หลังจากที่ได้รับประทานเบต้ากูแคน เข้าไปแล้ว ร่างกายของคุณยายซึ่ง มีปัญหาสุขภาพคือมะเร็งต่อมน้ำเหลือง ร่างกายมีการพัฒนาดีขึ้นอย่างไรบ้างครับ
สิน
ยายสิน
จ้ะ
นามสกุล
แก่นกระโทก
แก่นกระโทกอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับตรงนี้
43
43บ้านอะไรครับ
บ้านของกลาง
บ้านคลองกลาง
ตำบลพัฒนา
ตำบลพระพา
อำเภอโชคชัย
อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับ
จ้ะ
ยายสินมีปัญหาสุขภาพยังไงมาก่อนครับก่อนกินเบต้ากูแคนเนี่ย
เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
มะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่รู้ว่าเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเป็นมานานแค่ไหนครับ
ปีกว่าๆเนี่ย
พอปีกว่าเนาะ
จ้ะ
แล้วตอนช่วงก่อนมันมีอาการยังไงบ้างครับร่างกาย
เป็นไข้ยาไข้ไม่ได้ก็ไข้เลย
เป็นไข้บ่อยอ๋อ แล้ว เข้าโรงพยาบาลบ่อยไหมครับ
3 ครั้ง
อ๋อ3 ครั้งแล้ว
จ้ะ
ข้างหลังสุดที่เข้าโรงพยาบาลครับไหม
จ้ะจ้ะงาน
14 โอ้ประมาณวันที่14เนาะ
14 จ้ะ
วันที่14เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี่เนาะ
จ้ะ
ยายเข้าโรงพยาบาลตอนนั้นตอนเข้าโรงพยาบาลข้างหลังสุดอาการเป็นยังไงสภาพร่างกาย คิดว่าจะเป็นไงบ้างตอนนั้น
ฉันก็ว่าไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
ลุกขึ้นนั่งได้ไหม
ไม่ได้
มันมีเป็นยังไงครับเวลาลุกขึ้นนั่ง
มันแข็งมันปวดจะหมด
แล้วตามแขนตามตัวตามหัวตามขาเลย
มดมันก็กระดูกมันร้าวหมดเนี่ย
คือมันจะเกิดจากสาเหตุที่เป็นเนาะ
จ้ะ
เป็นที่ขาหนีบก้อนตอนนี้ก้อน มะเร็งที่ขาหนีบที่ว่าเป็น ขึ้นมาตรงขาหนีบนี่มันใหญ่ประมาณสักเท่าไหร่ได้ครับตอน
เดี๋ยวนี้มันเล็กลงหลายยายก็มีปวดมือจังนี้
อ๋อตอนนี้มันเล็กลงแต่ก่อนหน้านี้นะครับตอนมันเป็นมากๆหน่วยมันใหญ่ประมาณสัก
จ้ะ เข้าหน่วยมาก
หน่วยหมาก
จ้ะ
โอ้หน่วยหมากลูกหมากเนาะที่หมากที่มากินกับพลูเนาะ
จ้ะ นั่นแหละจ้ะ
กินหมากกินพลูแต่ตอนที่มันระดมมากๆคือมันตามขามันมีระบม
มันบวม
บวม
จ้ะบวมตามขาจ้ะขาแดง
แดงไหม แล้วมันเล่ามาตามตัว
มันไม่บวมหรอกตามตัว
อ๋อตามตัวนี่คือที่ว่าบวมเนี่ยบวมแต่เฉพาะที่ขา
จ้ะ
แต่ว่าตามตัวนี่คือ
มันระบมไปเฉยๆจ้ะ
มันระบม ระบมนี่คือแตะ
จ้ะ
ถูกไม่ได้
จ้ะ
โอ้ถูกเวลาถูกตัวถูกแขนนี่เป็นยังไงครับ
โอ้เจ็บไปหมดเลย
อ๋อนั่นคือก่อนที่จะกินเบต้ากูแคน
จ้ะ
พอกินเบต้ากูแคนไปแล้ว
ก็ดีขึ้น
ดีขึ้น
จ้ะพอกินได้2 วันหมอก็เลยกลับบ้าน
อ๋อกินเบต้ากูแคนไปได้เพียง2 วัน
จ้ะ 2
หมอกลับบ้านเลย
จ้ะ
ความจริงก่อนหน้านั้นที่กินหมอบอกไหมว่าจะให้อยู่สักกี่วัน
ให้ดูอีกอาทิตย์นะ
อ๋อตอนแรกบอกจะให้อยู่อาทิตย์หนึ่งแต่พอได้กินเบต้ากูแคนเข้าไป
จ้ะ
อยู่2 วันหมอให้กลับบ้านเลย
จ้ะ
เบต้ากูแคนที่กินเข้าไปนี่ ยายกินยังไงครับ
กินวันละเม็ดก่อนนอน
กินวันละเม็ด
จ้ะ
ก่อนนอน
จ้ะ
กินโรงพยาบาลในโรงพยาบาลน่ะเนาะ
จ้ะ
ชกกินหรือว่าบอกหมอ
ไม่บอกเขาเลย
ไม่บอก กินแบบไม่บอกเนาะ
จ้ะ
ไม่ชกแต่ไม่บอกเนาะ
จ้ะ
<laughs> กินก่อนนอน วันคือก่อนนอนเม็ดหนึ่ง
จ้ะ
กินได้สองวัน2 เม็ด
จ้ะ
ก็รู้สึกดีขึ้น
ดีขึ้นหมอก็เลยกลับบ้าน
วันที่จะออกจากโรงพยาบาลตอนนั้นลุกขึ้นนั่งได้ยัง
ก็พอช่วยตัวเองได้เบื้อง
โอ้พอช่วยตัวเองได้บ้าง
จ้ะ
ความอาการที่ระบมแต่เจ็บตามเนื้อตามตัวเบาลงบางอย่างครับ
จ้ะมันค่อยเบา
หมอก็เลยให้ออกจากโรงพยาบาล
จ้ะ
ออกจากโรงพยาบาลถึงบ้านตอนนี้กี่วันแล้วครับมาอยู่บ้านเนี่ย
4 วัน
วันนี้วันที่
จ้ะ
4โอ้4 วันทั้งวันนี้เนาะ
จ้ะ
ก็แสดงว่ากินเบต้ากูแคนไปเพียงแค่5 เม็ด
จ้ะ
5คือที่โรงพยาบาล2 วัน
จ้ะ
แล้วมาที่บ้านอีก3 วัน
จ้ะ
วันนี้วันที่4จะกินคืนนี้อีกเม็ดหนึ่ง
จ้ะ
ตอนนี้สภาพโดยรวมทั่วไปครับเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่าดีขึ้นหลาย
สดชื่นไหม
จ้ะทุกชื่อ
หายใจอิ่มดีไหมครับ
จ้ะ
ตามเนื้อตามตัวตาม
จ้ะ
แล้วระบบขับถ่ายนะครับตอนอยู่โรงพยาบาลนี่ตอนป่วย
ก็ปวด
ปัสสาวะเป็นไง
มันขาด
คัด
จ้ะ
ฉี่ไม่เคยออก
จ้ะ
แล้ว ถ่ายนะครับถ่ายนักเป็นไงบ้าง
ถ่ายตอนอยู่โรงพยาบาลอย่างถ่ายที่เดียวก็ชี้คำ
สีค่ำๆ
จ้ะ
กี่วันถ่ายข้าง
ก็อยู่ได้4 วันหรือ5 วันไม่รู้ถ่ายที
ถ่ายข้างเดียว
จ้ะ
4-5 วันนั่นนะถ่ายข้างเดียวโอ้แต่แล้วตอนนี้นะครับ
จ้ะ นี่ถ่ายทุกวันจะไม่ถ่ายจ้ะ
ถ่ายทุกวัน สีเป็นยังไงสีอุจจาระ
สีเหลืองเลย
สีเหลืองแล้ว
จ้ะ
ถ่ายทุกวัน สุดยอดแล้วโดยตัวของยายเองตอนนี้พอเดิน เหินอยู่ในบ้านเดินเลาะๆนี่เบาๆเดินออกกำลังกายนิดๆหน่อยพอเดินได้ไหม
ได้
แล้วหมากใครตำให้กิน
จำอีก
<laughs> กินวันละกี่คำกันนี่
หลายคำการเป็น
หลายคำกันเนาะ
จ้ะ
กินไปเรื่อยๆโอ้
เป็นกิ๊บคำ
<laughs> มีความมั่นใจยังไงบ้างอะยายว่าจะหายนี่
ก็แจ๊กก็กำลังใจมันดีขึ้นมาฉันก็
ต่างจากตอนเข้าโรงพยาบาลใหม่ๆไหม
จ้ะต่างกันหลาย
ตอนนี้คิดว่ามีโอกาสเนาะ
จ้ะ
ที่ได้กินเบต้ากูแคนไปเพียง2
จ้ะ
เม็ด
จ้ะ
แล้วก็มาอยู่บ้านกินอีก3 เม็ด
จ้ะ
วันละเม็ด
จ้ะ
นะก็ขออนุญาตแนะนำให้ยายกินเพิ่มบุ๊กเลยยาย กินข้าวสักเม็ดหนึ่งก่อนนอนสักเม็ดหนึ่งเนาะ
จ้ะ
เอามันออกให้หมด ไอ้ก้อนมะเร็งต่อมน้ำเหลืองตอนนี้มันอ่อนลงหรือยังแข็งเหมือนเดิม
มันก็อ่อน
อ่อนลงหลายไหมครับ
จ้ะมันก็อ่อนลงหลาย
หน่วยมันก็เล็กลง
จ้ะ
จากเมื่อก่อนมันเท่าลูกหมากตอนนี้มันเหลือประมาณนิ้วโป้
จ้ะ จ้ะ
อยู่ตรงขาหนีบข้างไหนครับ ข้างซ้าย
จ้ะ
แต่นี้อาการระบมแดงตามขาก็ยังมีอยู่ไหม
หายหมดแล้วจ้ะหายหมดนะ
โอ้หายมาแล้วโอ้เมื่อก่อนมันแดง
จ้ะ มันแดง
แจ๊ดเลยแหละ
แดงอ่ะ
ไอ้ตอนนี้หายมาแล้ว
จ้ะ
โอ้สุดยอดเลยยายสุดยอด ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสติดตามมาเก็บข้อมูลเพื่อเป็นวิทยาทาน อีกสักครั้งนะยาย